สบายดีทุกคนวันนี้เฮากับสิเมื่อบานังจากที่มาเฮ็ดเบียเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเป็นเวลาอยู่3ปีตอนนี้เฮากับสิเมื่อบานเมื่อ,อยาบานเพราะว่าอยู่บานกับให้พี่ไอ้เฮ็ดเพื่อนให้ได้เฮากับสิเมื่อเบ่งเพื่อนเพื่อเป็นกําลังใจให้จากของสําหรับตอนนี้เฮากับกาลังขี่รถไปบกซเดี๋ยวเฮากับสิขี่รถทั่วเมื่อบานเครื่องกับสิได้แน่น้อยหนึ่งแต่กัสิหายระบาะเมื่อส่งเครื่องอยู่คลองซอยทั้งจากที่มาอยู่ไทย3ปีเครื่องกับายสาหรับตอนนี้เฮาขี่รถมากกเริ่มไกลบก กสอแล้วและตอนนี้ห้ากหอดวาาควปากเซเป็นคว้าขาดแนะนาคล้องระว่านาครปากเซสู่จัมปัสักก็กคือทั้งบานเทาทั้งเมืองบานคว้าก็วายเวาที่สุดสาหรับตอนนี้ก็วิวเป็นวิวที่งามงามทุกคนเพราะวา่ามันเป็นวิวนาคล้องเลกับองฝั่งคลอกเป็นปลาใหม่เลกัเป็นผู้เดาสําหรับผู้เสดาก็จะมีคนมาแลนดออกกําลังกายเพราะว่าเป็นวิวที่งามแต่ถ้าห้าขึ้นไปเทื่องผู้เสดามันก็จะเป็นวิวที่งามที่สุดเพราะว่าถ้าห้าเดียวมาเบิ่งนครบากเซเดียวมาเบิ่งใน ตัวเมอืองนครบัลซีมันจะเป็นวิวที่แบบงามๆสำหรับตอนนี้เท่ากับขี่รถขาแม่นํำคลองสมวิวงามๆเนาะขี่รถขาแม่นำํำคลองสมวิวงามๆหลังจากที่เท่าขาแม่น้ำคลองในเท่ากับชิมาหอดเมืองสุคุมามาหอดเมืองสุคุมาในเท่ากับชิมาเลาะตลาดเพื่อหาสื้อของที่เท่าต้องการเป็นตนเป็นมากไม้บอต่กาป่าแต่ก็พักทุกอย่างเขาเอาเมื่อเฮ็ดกินหลังจากที่เท่ามาจากไทยในเท่ากับชิซื้อของเมื่อต่อพ่อแม่ไปน้องในก็ตตองเล็กๆเ็กหน่อยอันนี <confused S 2> ้ก็เป็นบรรยากาศที่เขามาขายเครื่องขายของอันนี้เป็นบรรยากาศ การคล้องเขาขายเครื่องขายคล้องคล้องผอวขาดเศร้าขายเข้ามาขายเครื่องขายคล้องขายดอกกระจอกดอกกระเจียวขายหมางมองมังไม้เครื่องปลาคล้องดมกระเจี๊ยมีไรยางว่ามะกุยตะวันยังต่างต่างเฮ็ดบอกเฮ็ดพอดอันนี้ก็สองฝักทางกะจีเป็นเขาขายเครื่องขายคล้องขายอาหารถลอกทะเลขายมักมองมังไม้นะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เมียก็กำลังเสือกซื้อมักมองมังไม้สำหรับตลาดสุขุมเฮากะเตี๋ยววะ คลองอยู่คลองกินได้ขึ้นหลังจากที่บอดลมาาได้ปีกาที่ว่ามีหมากมอวังไม่แลวกาคลองอยู่คลองกินได้ขึ้นคล้ายผอคล้ายพักได้ขนแต่กาแพงขึ้นนอตุกนอลังจากที่บอดลมาสามปีแล้วแต่ก่อนเคยมาซื้อพักประมาณหาพันเยนนี่ซื้พันขึ้นไปกตที่ว่าแพงขึ้นน้อยหนึ่งพอแพงได้พอได้ซื้ออยู่สำหรับตอนนี้แม่เหาแลวกาเมียเฮายังรอซื้อ่องซื้อคลองมาท่านเดาแต่ยังรอซื้อหาซื้ออีกอย่างการอบงตลาดเพราะว่าบอดลมาาได้ปีเลยการอบงตลาดน้ำแนวก็รอซื้อปอกซื้อพัก น้ำแนวกรอเบา่เบงบรรยากาศบาดเห่าเมืองเห่าจากที่เหาบได้มาเราตลาดหลายหลายปีเนาเฮาก็มาเอาบเบงบรรยากาศแน่แลวก็มารลเบเบงตลาดน้ำแน่ ขอขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมตลอดมาเด้อ